โอ้ยฝ่าเอ้ยเนาะฝ่าห่องคอยทางดอนแดง ฝ่าโอ้ยเดเนาะฝ่าห้องแหงทั้งขอนแก่น และเสียงฝ่าห้องเติ้นพุ่นเติ้นพี่ชวีวันคิดฮอดอายยามน้องเขา แม่นบ่นอน แม่นบ่นอน โอ้ ละนาง อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยก็ฟังเด้อศรัทธาไทยมาในงานน้องและพี่ มาโฮมกันมือนี่ก็ดีล้นนับขนาน พวกพ่อลุงและแม่ป้าญาติทุกสารทิศ มาในงานเกษียณคุณครูชวีวันบุญกันหาฟ้าลิขิตก็ซื้อเสียงดังก้อง ละโฮมกันมาแซ่ซอง ละโฮมกันมาแซ่ซองปองดองคัง ยิ่งใหญ่ คุณครูชวีวันเพิ่นได้จัดแต่งไว้ประสงค์สร้างมันแต่งบุญ ขอให้พูนสุขคำการคล้องทำที่เที่ยวทองแน่เด้อ พี่น้องไก่พี่น้องไก่ มาโฮมตุ่ม แม่นเจริญ แม่นเจริญ โอ้ ละนาง สุโขปุญญาสาอุจโยสุขใดในโลกนี้ดิฉันชวีวันบุญกันหา ผู้ชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหอยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2มีความยินดีอย่างยิ่งที่เกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2530 ขออวยพรให้พี่ให้น้องที่มาร่วมงานเกษียณในมือนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยตลอดกาลค่ะสวัสดีค่ะ ครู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 ไทย โอ้ครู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 ไทยช่างมีน้ำใจมากมายเหลือแสน ชีวิตไม่เคยคลอนแคลน ชีวิตไม่เคยคลอนแคลน ภูมิใจเหลือแสนได้เกิดเป็นครู ภูมิใจเหลือแสนได้เกิดเป็นครู ต่อเจ้าล้อหล่อง ต่อเจ้าล้อหล่อง กินดองให้ส่งข่าว พี่หมอแคนสิมาอยู่ใกล้ใกล้ ใกล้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  พอได้แม่นห่วมคิง สั่นละนานวลนา ละนานวลนา หางตาเจ้าสักไทยไล หางตาเจ้าสักไทยไล อยากเป็นไพร่พ่อแม่เจ้าเด จะผมจะเพ กางเอ้ย จะผมจะเพเนาะกางเอ้ย กางเอ้ย กางเอ้ย จะกางเอ้ย สุดยอด